สวัสดีค่ะ ใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์วันนี้ยังคงนำเสนอไกลบ้าน พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันต่อนะคะ พระราชหัตถเลขาฉบับที่เก้า คืนที่สามสิบสอง เมืองเยนัว วันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดเมษายน ความต่อไปว่า ที่นี่มีดอกไม้หรูหลายอย่าง ที่วิเศษแท้นั้นคือกุหลาบ กุหลาบอย่างที่ดุกเรียกว่ามอน แต่ที่แท้ของไทยนั้นมันโตเท่ากุหลาบเย็บกันเล่น กุหลาบเย็บมันแบนเพราะกลีบสั้น นี่มันเป็นกุหลาบจริงๆ กลีบใหญ่ได้ส่วน ดอกโตเท่าขนาดใหญ่ของเราสามดอกรวมกัน กลิ่นก็หอมเป็นกุหลาบไทย ดอกไม้อื่นๆมีอีกมาก เช่น ตุลิปสีต่างๆ เยเรเนียมสีต่างๆ แต่เขายังกล่าวกันว่า ไม่ถึงฤดูเสียอีก อาหารเรื่องผลไม้ไม่ดีกว่าเนเปิล สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ไม่มี มีแต่สตรอเบอรี่ป่าลูกเล็กๆ สิ่งที่ชอบใจพ่อมากนั้น มีนมวัวกินอุดม ยังไม่ได้เล่าเรื่องนมวัว ซึ่งรู้มาจากเนเปิล เมื่อเวลาขึ้นไปบนเขา เห็นเขาต้อนแพะลงมาเป็นฝูงๆ ถามได้ความว่า เป็นแพะนมทั้งนั้น คนที่เนเปิลไม่ชอบกินนมโค เพราะสงสัยว่าเป็นน้ำหรือกินน้ำไม่ดี แต่แพะนั้นเป็นสันดาน ปีนเขาคล่อง เขาต้อนขึ้นไปเลี้ยงไว้บนยอดเขา หาน้ำกินบนยอดเขา แต่คนต่างประเทศไปอยู่ที่นั่นไม่ชอบกินนมแพะ ว่ารสมันแหลมเกินไป โฮเทลนี้เงียบสบายดี เพราะอยู่ห่างจากที่คนไปมา เขาบอกข่าวว่าที่ซันเรโม ดัล คือเงียบจู้เต็มที ไม่มีอะไรจะเล่นจะดูเลย แต่พ่อไม่วิตก ด้วยรถมอเตอร์คาร์ของเรามี เบื่อขึ้นมาจะไปเที่ยวแห่งใดแห่งใดก็ได้ ขอจบกันเท่านั้นที พรุ่งนี้จะต้องไปแต่เช้า จะจัดของสำหรับส่งบางกอก แต่คงจะเข้าไปถึงพร้อมกันกับที่เนเปิล ด้วยย้ายที่เช่นนี้ ยากที่จะทำให้สำเร็จโดยเร็ว จุฬาลงกรณ์ ปจุด รจุด พระราชหัตถเลขาฉบับที่สิบ คืนที่สามสิบสาม เมืองซันเรโม วันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดเมษายน หญิงน้อย เมื่อคืนนี้ออกจะตะลีตะลานรีบนอนเพราะตกใจว่าจะต้องมาแต่เช้าครั้นรุ่งขึ้นถูกแสงสว่างเข้าทางหน้าต่างก็ต้องตื่นเพราะหน้าต่างอย่างฝรั่งดูเป็นมีสำหรับให้เรือนงามถ้าบทจะโตก็โตใจหาย ซ้ำมีกระจกกรุเท่านั้นไม่ใคร่มีบานไม้โดยแดดจะส่องมาทางนั้นก็ไม่เดือดร้อน กลับออกจะอุ่นๆดีไปเสียอีก ส่วนข้างอากาศเย็นนั้นเปิดเป็นช่องแต่เล็กนิดเดียวก็พอการเปิดหน้าต่าง เปิดเพราะเสียไม่ได้กลัวห้องอับเท่านั้นเพราะเหตุเช่นว่า โฮเทลนี้หน้าต่างมันจึงใหญ่เสียจริงๆแต่พื้นขึ้นไปเกือบจดชายคากรุกระจกตลอดข้างนอกมีบานเกล็ดไม้โปร่งๆในการที่จะกันแดดแลบังตา เอาผ้าโปร่งขึงเต็มหลังกระจกแล้วมีม่านผ้าหนาสองข้างแต่ม่านนั้นกว้างจากขอบหน้าต่างข้างละสักคืบเดียว สักแต่พอให้เขาเห็นว่ามีม่านเท่านั้น จะชักจะรูดอะไรไม่ได้เลย จึงไม่มีอะไรป้องกันแสงสว่างไม่ให้เข้าในห้อง ต้องตื่นให้แต่เช้าต่อห้าโมงจึงถึงเวลา bus station รถไฟเป็นอย่างรถอิตาลีมีรางทางเดียวนั่งมาในหลังเดียวด้วยกันหมด รถมาตามทางหยุดบ่อยเสียเหลือดีเพราะต้องหลีกกัน และเข้าถ้ำจนเหม็นเบื่อกำลังพูดอะไรอะไรกันสนุกประเดี๋ยวก็เข้าถ้ำโกรกกรากดังจนพูดกันไม่ได้ยิน การที่เข้าถ้ำบ่อยๆเช่นนี้เพราะรถสายนี้เดินเลียบมาริมทะเลบางแห่งราวกับว่าคลื่นจะซัดถึงเมื่อถึงเป็นแหลมหัวเขายื่นลงไปในน้ำแห่งใดก็เจาะอุโมงค์ทุกแห่ง สุดแต่จะมาให้ริมน้ำใกล้ที่สุดเป็นที่ตั้งทางสำหรับรถม้าเดิมเขามีอยู่แล้ว แต่เมื่อถึงเนินถึงชายเขาก็ไต่ขึ้นไปบนหลังเนินหลังเขาแต่รถไฟมันขึ้นสูงลงต่ำยากจึงต้องเจาะเขา น่าจะสงสัยว่าเหตุไฉนทางก็มีอยู่แล้วจึงไม่มาด้วยรถมอเตอร์คาร์ ขึ้นรถไฟให้ช้าทำไมข้อนี้พ่อก็สงสัยแต่เมื่อถามได้ความว่าทางรถไฟที่ตัดมาผ่านทางเดิมร่ำไปก่อนเวลารถไฟจะเดินเขาปิดทางที่ผ่านเสียนานๆรถมอเตอร์คาร์ต้องมาหยุด คอยให้รถไฟไปแล้วเครื่องกั้นทางเปิดจึงไปได้ร่ำไป จึงได้ช้า ถ้าจะออกแต่เยนัวจะถึงซันเรโมต่อย่ำค่ำ รถไฟที่นี่ก็ช้าอืดอย่างเอก ช้าในเชิงหยุดบ่อย ดูในแผนที่คะเนว่าทางควรจะเดินสองชั่วโมง มันเดินถึงสี่ชั่วโมง ตามระยะทางที่มาไม่เป็นป่า จะว่าเมืองติดต่อกันมาตั้งแต่เยนัวจนถึงซันเรโมก็ได้ แต่ไม่ใช่เมืองอย่างแน่นคลักคลัก เป็นไร่ปลูกผัก มีเรือนหยอด อยู่ตามกลางกลางไร่ เป็นเจ้าของเจ้าของไป ตึกที่นี่เป็นตึกอย่างเรือนตุ๊กตา คือผนังขาว หน้าต่างเขียว หลังคาแดงเป็นพื้น เขตที่กั้นเป็นส่วนใช้กำแพงศิลาก้อนๆ แทนรั้ว เพราะถ้าจะใช้รั้วไม้แพงกว่าก่อกำแพงศิลา ในไร่เหล่านี้ปลูกผักต่างๆ ซึ่งจะออกชื่อทีจะไม่ถูกจนกว่าจะได้ไปเห็นถึงที่ แต่ในไร่เหล่านี้คงปลูกองุ่นด้วยทุกแห่ง องุ่นที่ปลูกนั้นเป็นตอสูงประมาณสักสี่ศอก หรือจนกระทั่งหกศอก โตตั้งแต่เท่าด้ามพายขึ้นไปจนถึงเท่าแขน ปีนี้ฤดูล่าเพิ่งจะแตกยังไม่เดินเถาโดยมาก แต่เขาได้ปักไม้ค้างหรือใช้เสาศิลาแทน แล้วปูร้านข้างบนเหมือนปลูกน้ำเต้าและฟักทอง ที่เดินเถาแล้วบ้างก็มีจับโยงเป็นเถาๆไป เขาเหลือไว้แต่สักห้าหกเถา ถ้าปล่อยให้เถาอยู่มาก ลูกเล็กไป ที่ซึ่งปลูกองุ่นและทำไร่ผักเช่นนี้ เป็นที่หว่างเขาดินทราย ถ้าขึ้นเนินเขามีศิลาปนปลูกต้นโอลิฟ หรือต้นสน ต้นสนนั้นปลูกเป็นป่าสำหรับตัดไม้ อย่างปลูกต้นสักเมืองเยาวา บ้านคนมีเงินที่เป็นเศรษฐีคหบดีอยู่ริมทางรถไฟก็มี ห่างทางโดยมาก ที่เห็นริมทางมักจะเป็นตึกรูปต่างๆ มีสวนดอกไม้อยู่รอบๆ ดอกไม้นั้นเป็นไม้สีซึ่งปลูกให้มีดอกเสียในเรือนกระจก หรือหน้าร้อนก็ในไร่ แล้วจึงเอามาฝัง ไม่ใช่ของใครๆทำ มีที่ซื้อที่ขาย เมื่อต้องการจะให้มีดอกไม้หย่อมใดสีใด เรียกเจ้าพนักงานเขามาปลูกได้ทีเดียว ตามความปรารถนา สุดแต่มีเงินเสียแล้วจะเอาอย่างไรเป็นได้อย่างนั้น มีหมู่บ้านซึ่งควรจะนับว่าเมือง คือมีท่าเรือด้วยสักสองสามตำบล ซันเรโมนี้ก็เป็นตำบลหนึ่ง ซึ่งควรจะเรียกว่าเมือง มีตึกกว้านบ้านเรือนมาก มี hotel ใหญ่ๆ เพราะเป็นที่พวกนักเลงเที่ยวมาพัก ผู้มีเงินมักมาสร้างหรือซื้อบ้านเหล่านี้ไว้ ตัวมาก็อยู่ ไม่มาก็ให้เขาเช่า มีคนเช่าก็ไม่ตลอดปี ชั่วแต่ฤดู เลือกสวนอะไรก็ทิ้งร้างๆไว้ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ เมื่อจะมาอยู่หรือจะให้ใครเช่า จึงแต่งทั้งเรือน ทั้งสวน ในที่เช่นนี้ ถนนรนแคมมักจะหมดจดสะอาด เป็นที่มาพักอยู่เงียบๆ หรือมากรอกันตามฤดู ตามชายทะเลเป็นเช่นนี้ตลอดไปจนกระทั่งเมืองฝรั่งเศส ตอนข้างฝรั่งเศสย่อมจะครึกครื้นกว่าข้างอิตาลี เวลามานี้ไม่มีที่กินข้าวหรือรถกินข้าวอย่างใด เขาจัดอย่างที่เรียกบาสเกต อันเราเคยแปลว่ากระจาด แต่ไม่ใช่กระจาด เป็นกระจาดอย่างฝรั่งดังนี้ ตัวบาสเกตนั้นทำเป็นรูปหีบสานด้วยหญ้าโปร่งๆ สูงสักศอกหนึ่ง ยาวสักศอกคืบ เอาลวดเหล็กผูกตามบุญตามกรรม พอฝาไม่หลุดจากตัว อาหารที่มีอยู่ในนั้นคือเนื้อไก่ย่างเย็นๆทั้งตัว หมูแฮมที่ต้มแล้วจืดๆ เนื้อโคเค็ม ลิ้นโค เนยแข็งสามอย่าง ทั้งที่เป็นหนอน เกลือ พริกไทย ใส่กรวยกระดาษ ผนึกเหมือนถั่วที่ขายในตลาด ของหวานมีผลไม้ แปร แอปเปิล ส้ม ภาชนะที่ใช้ จานเลวขอบน้ำเงิน น้ำโอเดอเวียง เป็นน้ำแร่ที่เมืองเอเวียง แต่จืด ถ้วยทำด้วยกระดาษพับแบนๆ เวลาจะรินน้ำก็กางออก อย่างเอาใบตองตักน้ำกิน ผ้าเช็ดมือ กระดาษ หมดเท่านั้น ตามแต่จะว่ากันไป ของขายตาม station มีลูกสตรอเบอรี่ป่า ลูกแอปเปิลออกจะดีๆ แต่ลูกองุ่นมีเหี่ยวปลอดทั้งสิ้น รสชาติก็อย่างเดียวกับลูกเงาะ เก็บเมื่ออ่อนๆ ด้วยอารามอยากจะได้เงิน มาถึงซันเรโม เวลาบ่ายสามโมงไม่ถึงครึ่ง คนที่ station แน่นเต็มไปทั้งนั้น โห่ร้องเกรียวกราว เปิดหมวกโบกมือ ตบมือเซ็งแซ่ มีลูกเอียดเล็ก ค่ะลูกเอียดเล็กหมายถึง สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าอัสดางคเดชาวุธ กรมขุนนครราชสีมา ลูกแดง ลูกแดงหมายถึง สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช กรมขุนสงขลานครินทร์ ติ๋ว ติ๋วหมายถึง สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฑาทุตราดิรก กรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัย เอียดน้อย หมายถึง สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช กรมขุนสุโขทัยธรรมราชา พระยาวิสูตรหมายถึงพระยาวิสูตรโกษาฟักสารเสนอัครราชทูตที่กรุงลอนดอน พระวิภาคพระวิภาคหมายถึงพระวิภาคภูวดลชาติไอริช ชื่อแมคคาทีเคยเป็นเจ้ากรมแผนที่ มาคอยอยู่ในที่นั้นลูกเอียดเล็กไม่สูงขึ้นกี่มากน้อยเป็นแต่อ้วนขึ้นลูกแดงโตขึ้นมากตาติ๋วก็ไม่โตขึ้นนักแต่อ้วนขึ้น ลูกเอียดน้อยสูงขึ้นสักหน่อยอ้วนขึ้น ทั้งสี่คนแก้มแดงด้วยหนาวมันเผา ขึ้นรถมอเตอร์คาร์กับเอียดเล็กและเอียดน้อยชายอุรุพงษ์เย็นตรา คนเกลียวกราวตลอดหนทาง ค่ะคุณผู้ฟังคะติดตามรับฟังใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ได้ในช่วงเวลานี้นะคะ ช่วงเวลาของเพลงรักรศสองร้อยสามสิบสองณสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดราชบุรีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาโดยประมาณค่ะ และย้อนหลังรับฟังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อมรินทร์เรดิโอ ดอท คอม ค่ะ คุณผู้ฟังก็จะได้รับฟังสารคดีอันทรงคุณค่านี้ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันรัติมาจากลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ